เมนูแนะนำวันนี้ทอดมันหมูเด้ง
Wow.
ส่วนผสมหมูเด้ง ถั่วฝักยาว ไข่ไก่ ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกแกงเผ็ด น้ำมันสำหรับทอด ผงปรุงรส ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
Wow.
แล้วนำไปทอดไฟกลาง ตักขึ้นเป็นอันเสร็จค่ะ จะทานเล่นหรือกับข้าวได้หมดค่ะ เมนูแนะนำวันนี้ทอดมันหมูเด้ง
Wow.
ส่วนผสมหมูเด้ง ถั่วฝักยาว ไข่ไก่ ใบมะกรูดหั่นฝอย พริกแกงเผ็ด น้ำมันสำหรับทอด ผงปรุงรส ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
Wow.
แล้วนำไปทอดไฟกลางให้เหลืองค่ะ ตักขึ้นเป็นอันเสร็จค่ะ จะทานเล่นหรือกับข้าวได้หมดค่ะ